คือมันก็น่าจะเข้าใจได้ว่าหรือ อาจจะอธิบายได้ว่า ชีวิตที่ไม่มีจิตมันก็คือกระบวนการของธาตุสี่ล้วนๆใช่ แต่พอเติมวิญญาณธาตุเข้าไป มันก็กลายเป็นชีวิตที่ มีจิต แล้วก็ มันน่าจะทำให้เราเข้าใจได้ว่า ไอ้สิ่งที่เรียกกันว่าจิตของสัตว์นี่ มันเป็นผลของการทำงานร่วมกันระหว่าง รูปธาตุกับ วิญญาณธาตุ จิตมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ มีมาแต่เดิม หรือเป็นสิ่งที่ไม่ได้มีรูปสำเร็จมาแต่เดิมคือไม่ได้มีมาก่อนที่มันจะมา เกิดเป็นสัตว์ แต่มัน เกิดขึ้นหลังจากที่เกิด ชีวิตขึ้น ที่เรียกว่าหน่วยชีวิตคือนามรูป ไอ้คำว่านามรูปก็คือ รูปธาตุกับ อรูปธาตุ มาทำงานร่วมกันคือธาตุหกนั่นเองใช่ไหม ธาตุสี่หรือมหาภูตรูปมันก็เป็นรูปส่วนวิญญาณธาตุมันก็เป็นนาม พอมารวมกันก็กลายเป็นนามรูปตามที่พูดในปฏิจจสมุปบาทไง แล้วพอ หน่วยชีวิตเกิดขึ้นนี่แหละมันจึงทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าจิต เพียงแต่ว่า ทางพุทธศาสนาหรือพุทธเจ้าท่านไม่พยายามจะ อธิบายว่าแล้ว นามรูปหน่วยแรกที่มันเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ ที่เรียกว่าเบื้องต้นของชีวิต มันเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่ พุทธเจ้าท่านไม่พยายามจะอธิบาย มันเป็นเรื่องของอัพยากตปัญหา ซึ่ง มันน่าจะมีสองความหมายที่ท่านไม่อธิบาย ความหมายหนึ่งก็คือว่า มันเป็นเรื่องที่ ยากที่ใครๆจะรู้ได้ แล้วก็ความหมายที่สองก็น่าจะหมายความว่า ถึงอธิบายได้หรือถึง รู้ไปแล้วพูดไปมันก็ ไม่มีประโยชน์ ข้อสำคัญมันก็น่าจะอยู่ที่ประเด็นว่า อาจจะทำให้คนไป หมกมุ่นกับเรื่องเหล่านี้คิดอะไรเรื่องเหล่านี้แทนที่จะใช้เวลาไปคิดเรื่องอื่นที่มันมีประโยชน์กลับไปคิดเรื่องที่มัน ตัวเองก็รู้ไม่ได้ นะครับ มันก็จะกลายเป็นทำให้ เป็นการกระทำในสิ่งที่มันไร้สาระไร้ประโยชน์ แต่ว่ามันน่าคิดแบบนี้เพราะอะไร ก็เพราะว่า ตามหลักพุทธศาสนานั้นถือว่า จิตของคนนี่คือท่านในพระสูตรท่านเรียก ท่านพูดได้ตรงๆว่าจิตของคนมันเป็นสังคตะ สังคตะก็หมายความว่า มันเกิดจาก การปรุงแต่งไอ้คำว่าปรุงแต่งก็หมายความว่ามันมีองค์ประกอบหลายๆอย่างมารวมกันแล้วเกิดเป็นจิต จิตมันไม่ได้มีมาแต่เดิม มันก็น่าจะหมายความว่าจิตมันเกิดขึ้นหลังจากที่เกิดนามรูปเกิดหน่วยชีวิตขึ้น และคำว่าหน่วยชีวิตก็คือธาตุหกมารวมกัน กลายเป็นนามรูป นี่พอนามรูปเกิด หรือว่าหน่วยชีวิตเกิดมันจึงเกิดจิต แล้วพอจิตเกิดขึ้นมาแล้วนี่จิตมันก็กลับไปมีอิทธิพลต่อ นามรูปและต่อหน่วยชีวิต ที่เรียกว่า ปุพพังมโนคณาธรรมปุพพังมโน ปุพพัง มโน อะไรอะ ปุพพังธรรมา มโนมยา ที่ว่า จิตเป็นใหญ่ มโนปุพพังเข้ามาธรรมามโนเศรษฐามโนมยานั่นแหละใช่นั่นแหละ พอมันจิตเกิดขึ้นมาแล้วมันก็จิตก็กลับมาเป็นตัวคุมชีวิตคุมนามรูปคุมหน่วยชีวิตอะไรแบบนี้นะครับ แล้วจิตมันก็ค่อยสั่งสมสิ่งที่มันคิดมันทำไว้ สั่งสมทั้งสิ่งที่เป็นกิเลสสั่งสมทั้งสิ่งที่เป็นบุญเป็นบาปไว้และไอ้กิเลสและบุญบาปนี่ ผมอยากจะ เข้าใจและอยากจะเรียกว่ามันคืออาหารหล่อเลี้ยงจิต ให้จิตมันคงอยู่ได้ แต่ถ้าหมด กิเลสหมดบุญหมดบาปเมื่อไหร่ก็เท่ากับจิตมันหมดอาหาร เพราะฉะนั้นพอหมดกิเลสหมดบุญหมดบาป แล้วสังขารร่างกายและนามรูปสลาย จิตก็ดับ จิตก็ดับ ที่เรียกว่าตายแล้วไม่เกิด ก็คือพระอรหันต์ใช่ไหม อันนี้ก็จะทำให้เราเข้าใจได้ว่าทำไมพระอรหันต์ตายแล้วจึงไม่เกิด แล้วก็ทำไม การที่พระอรหันต์ตายแล้วไม่เกิด ก็เพราะว่าจิตท่านดับ จิตสลาย แล้วก็ น่าจะทำให้เราเข้าใจว่าการที่จิตสลายหรือจิต ดับแล้วไม่เกิดอีกนี่ ท่านไม่เรียกว่าตายศูนย์ เพราะมันไม่มีอะไรศูนย์ เพราะสิ่งที่มาประกอบกันเป็นหน่วยชีวิตคือธาตุหกมันก็ยังคงอยู่ มันไม่ได้สูญไปไหนเพียงแต่ว่าสิ่งที่เป็นผลจากการรวมกันของธาตุหกคือจิตนี่ พอมาหมดอาหารหมดตัวหล่อเลี้ยงมัน ก็ดับมันไม่ได้กลับไปสู่ไหนมันไม่ปรากฏมันเท่ากับท่านก็ใช้คำว่าสลายนั่นแหละ จิตสลาย เพราะมันหมด ตัวที่จะหล่อเลี้ยงมันอยู่ ต่อไป